สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่เขาคางนอก แต่ผมก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวชม โบราณวัตถุที่ตั้งอยู่บริเวณรอบๆเขาคางนอกนะครับ ก็ตามผมไปดูเลยนะครับว่าศิลาแรงที่อยู่บริเวณบริเวณ รอบๆเขาคางนอก จะมีความสวยงาม และสมบูรณ์ขนาดไหนครับ ตามผมไปดูเลยครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาชม เจดีย์วัตถุที่อยู่บริเวณ รอบๆของเขาคางนอกนะครับ เจดีย์กลุ่มวัตถุกลุ่มนี้ ขุดพบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นบุรีซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่อยู่รอบๆเขาคางนอกที่ห่างออกมาจากเมืองชั้นในประมาณสองกิโลเมตร ที่นี่ก็ที่ผมพูดไปแล้วคลิปที่แล้วว่าที่นี่ตั้งอยู่หมู่บ้านสะบือ อำเภอตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพตั้งอยู่หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ เหลืออีกหรืออีกที่หนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่า กลุ่มหมู่บ้าน เมืองเก่าศรีเทพหรือศรีเทพน้อย เป็นศิลปะสมัยทวารวดี เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย อายุราวๆประมาณ สองพัน ปี พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ ผมก็จะเดินพาพี่น้องเดินดูบริเวณรอบๆศิลาแรงที่สำคัญอยู่บริเวณรอบๆของเขาคางนอก เป็นโบราณวัตถุสำคัญอีกที่หนึ่งของชาวเมืองศรีเทพ ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักเหมือนเขาคางนอกที่ละผมพาท่านผู้ชมไปชมมาแล้วคลิปที่ผ่านมา ก็จะเรียงกันเป็นแนวรอบๆบริเวณเขาคางนอก มีองค์เล็กองค์น้อย ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูไปเรื่อยๆ เป็นโบราณวัตถุที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย นี่คือฐานโบราณสถาน ที่นี่ก็จะเป็นบ้านผู้คนอยู่รอบบริเวณเขาคางนอก บริเวณฐานศิลาแลงขึ้นอยู่เล็กๆน้อยๆจำนวนมาก ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกทำให้มีแสงส่องมายังบริเวณรอบๆเขาคางนอกทำให้บรรยากาศร่มเย็นสบายท้องฟ้าที่สดใสมาด้านนี้ก็เป็นฐานศิลาแลงเหมือนกันที่เรียงกันเป็นยาวเป็นแถวๆผมก็จะพาพี่น้องเดินกันไปดูรอบๆบริเวณรอบๆเขาคางนอกกันเลยนะครับผมจะพาพี่น้องเดินไปดูทุกองค์เป็นเอกลักษณ์ของบริเวณแห่งนี้ที่มีฐานศิลาแลงขึ้นอยู่รอบๆฐานของเขาคางนอก อย่างที่ผมพูดมาว่าเขาคางนอกเป็นโบราณโบราณสถาน แล้วรอบๆของเขาคางนอกยังมีฐานศิลาแลงขึ้นเป็นจำนวนมาก เรียงรายอยู่บริเวณรอบๆของเขาคางนอก น้อยใหญ่ตามขนาดของศิลาแรง นี่มีศิลาแรงที่อยู่บนฐานเดียวกันสององค์ ที่มีศิลาแรงเรียงยาว ด้านหน้าผมก็เป็นอีกศิลาแรงหนึ่งที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบๆเขาคลังนอก ซึ่งเป็นเขาสีแรงลักษณะเป็นสีแรงอันนี้ก็จะเป็นวงกลมเป็นหกเหลี่ยม ด้านนี้ก็เป็นศิลาแรงที่เป็นวงกลมเหมือนเป็นฐานพระเจดีย์อะไรสักอย่าง ที่อยู่กันเป็นกลุ่ม เหมือนว่าสถานว่าเป็นโกฏเจดีย์ของกลุ่มเจ้าเมืองศรีเทพในยุคโบราณ ที่ตั้งอยู่บริเวณรอบๆเขาคลังนอกของเรา ที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบๆเขาคลังนอก ก็จะเห็นแค่ฐานศิลาแลง แต่ไม่ปรากฏยอดของ ฐานว่า เป็นอะไร แต่ฐานก็ยังสมบูรณ์ แทบจะทุกฐานที่อยู่บริเวณรอบๆ ของ เขาคลังนอก นี่คือรูปเขาคลังนอก เมื่อก่อนที่ยังไม่เปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาชม ด้านหน้าผมก็เป็นอีกศิลาแลงหนึ่งที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบๆเขาคลังนอก ซึ่งเป็นเขาศิลาแลงลักษณะเป็น ศิลาแลงอันนี้ก็จะเป็นวงกลมเป็นหกเหลี่ยม ด้านนี้ก็เป็น ศิลาแลงที่ เป็นวงกลมเหมือนเป็นฐาน พระเจดีย์อะไรสักอย่าง ที่อยู่กันเป็นกลุ่ม เหมือนว่าสันนิษฐานว่าเป็น โกฏเจดีย์ ของ กลุ่มเจ้าเมือง ศรีเทพ ในยุคโบราณ ที่ ตั้งอยู่บริเวณรอบๆเขาคลังนอกของเรา ที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบๆเขาคลังนอก ก็จะเห็นแค่ฐานศิลาแลง แต่ไม่ปรากฏยอดของ ฐานว่า เป็นอะไร แต่ฐานก็ยังสมบูรณ์ แทบจะทุกฐานที่อยู่บริเวณรอบๆ ของ เขาคลังนอก นี่คือรูปเขาคลังนอก เมื่อก่อนที่ยังไม่เปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาชม นี่คือที่ผมวนมาดูรอบๆแล้วก็ที่นี่ก็คือ ฐานศิลาแลงที่สุดท้ายที่ผมก็จะพาพี่น้อง มาดูกัน ที่ฐานนี้ก็มีความใหญ่ มาก ของศิลาแลงแห่งนี้ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้ จากไปด้วยศิลาแลงที่อยู่บริเวณรอบๆเขาคลังนอก ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาท่านผู้ชมชมศิลาแลงบริเวณรอบๆเขาคลังนอก มีความสวยงามและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ คลิปหน้าจะให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้ท่านผู้ชมฟัง ชมดู ถ้าจะให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ACHILL Channel ครับ